Hello students, how are you? สบายดีกันไหมคะ สำหรับวันนี้เราก็พบเจอกันเป็นครั้งที่สองแล้วสำหรับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งค่ะ มาดูกันเลยว่าวันนี้คุณครูมีบทเรียนอะไรมาฝากพวกเรากันนะคะสำหรับวันนี้คุณครูก็จะสอนเราเกี่ยวกับตัวเลข หรือที่เราเรียกกันในภาษาอังกฤษว่า numbers นั่นเองค่ะ ก่อนอื่นก็มาทวนกันเลยตัวเลขหนึ่งถึงสิบ คุณครูมั่นใจว่าพวกหนูเนี่ยจะต้องอ่านเลขหนึ่งถึงสิบเป็นแล้วแน่ๆเลย เพราะฉะนั้นมาอ่านไปพร้อมๆกันก่อนนะคะ one two three four five six seven eight nine ten เก่งมากค่ะ คราวนี้ก็มาลองสะกดไปพร้อมๆกันเลยนะคะ O N E one หนึ่ง T W O two สอง T H R W E three สาม F O U R four สี่ F I V E five ห้า S I X six หก S E V E N seven เจ็ด E I G H T eight แปด N I N E nine เก้า และสุดท้ายค่ะ T E N ten สิบ เก่งมากค่ะ คราวนี้เราก็มาอ่านกันอีกรอบหนึ่งนะคะ one หนึ่ง two สอง three สาม four สี่ five ห้า six หก seven เจ็ด eight แปด nine เก้า ten สิบ คราวนี้เราก็ลองมาทวนกันนะคะ ในรูปภาพก็จะมีน้องเป็ด น้องเต่า แล้วก็น้องปลานีโม เราลองมาดูกันว่า เอ๊ะ น้องเป็ด น้องเต่า น้องปลานีโมเนี่ยมีจำนวนเท่าไหร่นะคะ ลองมานับน้องเป็ดกันก่อนเลย one two three four five five ก็คืออะไรคะ ห้านั่นเอง F I V E five ห้านะคะ เป็ดมีจำนวน ห้า ตัว คราวนี้มาดูเต่า เขาบอกว่ามีจำนวน F O U R four มีจำนวนเท่าไหร่กันคะ สี่ มาดูซิว่าเต่ามี สี่ ตัวจริงไหม มานับไปพร้อมๆกันค่ะ one two three four เก่งมากเลยค่ะ มีจำนวน สี่ ตัวจริงๆด้วย คราวนี้มาดูซิ ปานีโมเขาบอกว่ามีเท่าไหร่เนี่ย T H R E E three แปลว่า สาม ถูกต้องค่ะ แปลว่า สาม เนาะ มานับดูว่าใช่ สาม จริงไหม one two three very good เก่งมากค่ะ แปลว่า สาม นั่นเอง สรุปแล้วเราก็มีเป็ด ห้า ตัว มีเต่า สี่ ตัว แล้วก็มีปลา สาม ตัวค่ะ ไปต่อกันเลย คราวนี้ก็จะมาถึงบทเรียนจริงๆของเราแล้วนะคะ วันนี้คุณครูก็จะสอนเราเกี่ยวกับตัวเลข สิบเอ็ด ถึง ยี่สิบ มาดูกันว่าตัวเลข สิบเอ็ด ถึง ยี่สิบ เนี่ยอ่านออกเสียงว่าอย่างไร ก่อนอื่นเลยคุณครูก็จะสอนเราอ่านออกเสียงก่อนเนาะ แล้วค่อยสอนว่าแต่ละตัวมีตัวสะกดยังไงบ้าง ก็ตั้งใจฟังดีๆ แล้วก็ลองพูดตามคุณครูช้าๆ ชัดๆนะคะ ตัวแรกค่ะ สิบเอ็ด อ่านว่า eleven อีกรอบนะคะ eleven ตัวที่สอง สิบสอง อ่านว่า twelve อีกรอบนะคะ twelve ตัวที่สาม สิบสาม อ่านว่า thirteen thirteen สิบสี่ fourteen fourteen สิบห้า fifteen fifteen สิบหก Sixteen sixteen สิบเจ็ด seventeen seventeen สิบแปด eighteen eighteen สิบเก้า nineteen nineteen ยี่สิบ twenty twenty เก่งมาก ๆ เลยค่ะ คราวนี้เราลองมาสะกดไปพร้อม ๆ กันนะคะ สิบเอ็ด E L E V E N eleven สิบเอ็ด สิบสอง T W E L V E twelve สิบสอง สิบสาม T H I R T W E N thirteen สิบสาม สิบสี่ F O U R T W E N fourteen สิบสี่ สิบห้า F I F T W E N fifteen สิบห้า สิบหก S I X T W E N sixteen สิบหก สิบเจ็ด S E V E N T W E N seventeen สิบเจ็ด สิบแปด E I G H T W E N eighteen สิบแปด สิบเก้า N I N E T W E N nineteen สิบเก้า ยี่สิบ T W E N T Y twenty ยี่สิบ เก่งมากเลยค่ะ ลองมาอ่านทวนกันอีกรอบหนึ่งนะคะ E L E V E N eleven สิบเอ็ด T W E L V E twelve สิบสอง T H I R T W E N thirteen สิบสาม F O U R T W E N fourteen สิบสี่ F I F T W E N fifteen สิบห้า S I X T W E N sixteen สิบหก S E V E N T W E N seventeen สิบเจ็ด E I G H T W E N eighteen สิบแปด N I N E T W E N nineteen สิบเก้า T W E N T Y twenty ยี่สิบ ตบมือให้เลยค่ะ ใครที่มาถึงตอนนี้นะคะ เราก็เรียนกันไปแล้วเนาะ สิบเอ็ดถึงยี่สิบ eleven twelve thirteen fourteen fifteen sixteen seventeen eighteen nineteen twenty คราวนี้เราก็มาลองทำแบบฝึกหัดไปพร้อมๆกันเลยนะคะ เราก็จะเห็นว่าโอ้มีสัตว์มากมายเลย มีนก มีหนอน มีแมว มีปลา คุณครูอยากให้เราลองนับแล้วก็รวมจำนวนให้คุณครูไปพร้อมๆกันค่ะว่าทั้งหมดเนี่ยมีจำนวนเท่าไหร่ ลองมาดูกันว่าอันนี้นะคะ อันแรกนกกับหนอนรวมกันแล้วเป็นจำนวนเท่าไหร่ เราก็มานับนกกันก่อนเลยค่ะ one two three four five six seven eight eight คือจำนวนเท่าไหร่คะเด็กๆ คือแปดเก่งมากค่ะ คราวนี้ก็ไปดูนะคะว่าหนอนมีจำนวนเท่าไหร่ one two three four five six seven หนอนมีจำนวน seven ก็คือเจ็ดเก่งมากค่ะ คราวนี้เราก็ลองมานับรวมกันเลยว่าแปดกับเจ็ดเนี่ยรวมกันได้เท่าไหร่นะคะ one two three four five six seven eight nine ten eleven twelve thirteen fourteen fifteen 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 แปลว่าสิบห้าไหนๆแล้วก็ลองสะกดไปพร้อมๆครูนะคะ สิบห้า เขียนยังไงเอ่ย เป็นภาษาอังกฤษ F I F T W E E สองตัวนะคะ แล้วก็ N fifteen สิบห้า เก่งมากค่ะ very good คราวนี้ก็ไปต่อค่ะ น้องแมว รวมกับปลาจะได้เท่าไหร่เอ่ย เรามานับแมวกันก่อนเนาะ one Two three four four แปลว่าสี่ค่ะ ไปต่อค่ะน้องปลา One two three four five six seven eight nine nine ก็คือเก้าเก่งมากค่ะ คราวนี้ลองรวมกันซิว่าแมวกับปลารวมกันแล้วจะได้เท่าไหร่ One two three four five six seven eight nine ten eleven twelve thirteen thirteen ก็คือสิบสามเก่งมากค่ะ ไหนลองสะกดพร้อมครูนะคะ T H I R T W E N thirteen สิบสาม ไปต่อกันเลยค่ะ คราวนี้เราจะมานับน้องหมากับน้องยีราฟพร้อมๆกันรวมกันเลยทีเดียวเลยนะคะ มานับพร้อมกันค่ะ One two three four five six seven eight nine ten eleven twelve thirteen fourteen fifteen and sixteen มีจำนวนรวมกัน sixteen ก็คือสิบหก very good ลองสะกดพร้อมกันค่ะ S I X T W E N sixteen สิบหก คราวนี้มารวมสิงโตกับฮิปโปพร้อมกันนะคะ One two three four five six seven eight nine ten eleven twelve twelve ก็คือสิบสองเก่งมากค่ะ คราวนี้ก็มาสะกดไปพร้อมๆกันค่ะ สิบสอง อ่านเป็นภาษาอังกฤษว่า twelve สะกดค่ะ T W E L V E twelve สิบสอง เก่งมากๆเลย very good ต่อไปนะคะก็จะเป็นการบ้านนะคะ ฝากให้ทุกคนกลับไปทำที่บ้านนะคะ ลองนับดูว่า เอ๊ะ ม้าน้ำเนี่ยมีจำนวนเท่าไหร่ น้องแมงกะพรุน อ่า ปลาหมึกยักษ์ ดาวทะเล ปู ฝูงปลาสองฝูง แล้วก็ปลาฉลามเนี่ยมีจำนวนเท่าไหร่เป็นภาษาอังกฤษ และก็ลองฝึกเขียนดูนะคะว่า เอ๊ะแต่ละจำนวนเนี่ยสะกดยังไงบ้างเป็นภาษาอังกฤษสำหรับวันนี้คุณครูก็ขอลาไปก่อน ขอบคุณในความตั้งใจนะคะ Thank you for your attention แล้วก็อดใจรอที่จะเจอพวกเราไม่ไหวแล้วสำหรับวันนี้ก็ goodbye, thank you and see you แล้วพบกันใหม่ค่ะ